สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำกล่องบ้านแบบนี้ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะมีไว้ในมือแล้วใช่ไหมเอ่ย ตอนที่ได้มาอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นห่อแบบนี้ อย่างนี้นะ เราจะเริ่มตั้งแต่แกะห่อกันเลยค่ะว่า แกะห่อแล้วเราจะประกอบให้ขึ้นเป็นรูปบ้านอย่างนี้ยังไง นี่ค่ะ พอแกะห่อแล้วก็จะมีส่วนประกอบสองชิ้นแบบนี้ จะเป็นอันนี้จะเป็นตัวหลังคาอย่างที่เราเห็นอย่างนี้กันนะคะ ส่วนสีฟ้าอันนี้จะเป็นตัวบ้านค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มประกอบฐานบ้านกันก่อนนะคะ โดยที่ในฐานบ้านเราจะเป็นแบบนี้ แล้วข้างในเราจะมีตัวสีส้มแทรกไว้อยู่ เราดึงสีส้มออกมา แล้วก็วางมันพักเอาไว้ก่อน เราจะมีตัวเศษติ่งอันนี้นะคะ ให้ค่อยๆดึงออก สองข้างเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พับมันให้เป็นทรงกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามันคว่ำลง แล้วก็มันจะมีสีด้านแบบนี้นะคะ ให้เราพับอันที่มันเป็นด้านที่มันเว้าเข้าอย่างเงี้ย ลงไปก่อน แบบนี้ จากนั้นเราก็พับอันซ้ายแล้วอันขวาเข้าไป แล้วก็ค่อยพับอันสุดท้ายเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กดมันลงไปเลยค่ะ ปึ้งก็เด้งเป็นก้นกล่องเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับหัวมาด้านเดิม แล้วเราก็พับ เริ่มจากพับอันใหญ่ด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลัง พับแล้วกดลงไปเลยค่ะ นี่ จากนั้นค่อยพับด้านข้างค่ะ กดลงไปเลย อ่า เรียบร้อย เราจะเห็นว่ามันเป็นกล่อง เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาตัวสีส้มอันนี้นะคะ มันจะมีรอยพับนะคะ สังเกตให้พับตามรอยพับได้เลยค่ะ นี่มันก็จะเป็นฐานแบบนี้นะคะ ใส่เข้าลงมาในนี้เลยค่ะ เอามือดึงตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ สองข้าง เพื่อให้มันเข้าไปในตามล็อกข้างในได้ แทน เรียบร้อยแล้วค่ะ ฐานบ้านของเรา ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวหลังคาบ้านกันนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เราลองกางออกมาให้หมดเลย พอกางออกมาทั้งหมดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีเหมือนเดิม เหมือนอันนั้นเลย มันจะมีติ่งเล็กๆ ให้เราแกะมันออกค่ะ อ่า จากนั้นเราคว่ำมันลงนะคะ แล้วก็พับค่ะ มันจะมีรอยพับอยู่นะคะ พับตามรอยพับทุกอันเลยค่ะ พับไปก่อน ค่ะ พอพับแล้วมันจะค่อนมันจะงอแบบนี้ค่ะ ให้พับขึ้นมา เอาตัวสองอันนี้นะคะ เกี่ยวกันค่ะ แล้วก็พับอันนี้ขึ้นมานะคะ คว่ำมันแล้วก็พับกดลงไปค่ะ มันก็จะเข้าไปในติ่งพอดีค่ะ มันจะประกอบเป็นรูปบ้าน อีกข้างนึงนะคะ อีกข้างนึงก็จะพับแบบนี้ นี่ค่ะ กดลงไปเลยตึ้งแอนเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นหลังคาบ้านของเรา จากนั้นเราก็เอาหลังคาบ้านมาประกอบกับตัวบ้าน ในตอนแรกมันอาจจะพอดีนะคะ พอดีเป๊ะ นี่ เรียบร้อย แค่ตอนพวกนี้นะคะ เราก็จะได้กล่องบ้านเว็บ Rally ของเราไปใช้ใส่ที่คั่นสวยงามแล้วค่ะ